สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยว นะครับ อยากมาแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ทราบนะเพราะว่า มันสิฮอดสงกรานต์แล้วนะครับยังมื้อนี้ Winya มาถ่ายคลิป วันที่ ยี่สิบสี่ มีนานะครับยี่สิบสี่มีนามื้อนี้นะครับที่ Winya มาถ่ายคลิป เสียงก็สิแห้งๆหน่อยพี่น้องเพราะไปนอนโรงพยาบาลอยู่สองคืน สองมื้อสองคืน จักว่าสายยังมาลงมายังเต็มแขนเบิดหมอเจาะเลือดโอ้ยพี่น้อง อาการเป็นตาตายพี่น้องอาการเป็นตาตายขนาดเลยเดี๋ยวฟังข้อแห้ง ไข่ห่มบ่ห่มสองผืนหนาๆนี่ ยังหนาวเจี๊ยบไหมครับตัวเฮียนี่ ท่วมโตอยู่แต่ว่าหนาวไหมครับ คิดเบิ่งแล้วโอ้ยบ่รอดแท้แน่นอนคิดว่านะครับคือสิบ่รอด นะครับก็เลย มาโรงพยาบาลลูกมาส่งโรงพยาบาลยามคืน เที่ยงคืนครับมานอนโอ้หมอเขาจะให้ดีครับอ่ะ บ่ไปยังครับคนเกิดแก่เจ็บตายมีกันทุกคนนะครับนะครับ Winya สิมาบอก เอฟ ซี ว่าช่วงสงกรานต์สิฮอดนี่นะครับคันผู้ใดเดินทางมาจาก อ่าทางขอนแก่นสิผ่านไปทางเมืองหนองบัวลำภูผ่านตัวเขื่อนอุบลรัตน์ด้วยครับเด้อ
ยังได้
เอฟ ซี ที่เดินทางมาสิต้องผ่านเขื่อนอุบลรัตน์นะครับต้องระมัดระวังนะครับ
ยังได้
เพราะว่ากำลังขยายถนน นะครับเป็นแปดเลนนะครับเป็นแปดเลนนะ นะครับทั้งสองนั่นแหละด้านละสี่เลนด้านละสี่เลนนะครับเป็นแปดเลนนะครับเอา
ยังได้
Winya เริ่มคลิปจากนี่นะนะธนาคารออมสินนี่แหละครับเนาะ Winya นางขมออยู่เนี่ยตรงธกสนี่แหละนะครับนี่ เบิ้ง อย่าเห็นปะ ทอว่างเป็นแถวอยู่ครับ นะพี่น้อง ก็คือบอกง่ายๆคือเจ้ามีโครงการขยายมาโดนเลยล่ะหังบ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อ นะครับ มื้อนี้ Winya ก็สิมาบอก เอฟ ซี ว่าคันเดินทางมา แถวเขื่อนอุบลรัตน์นี่ให้ระมัดระวังในช่วงนี้นะครับเด้อเพราะว่า ถนนกำลังก่อสร้างกำลังขยายถนนก็สิมี อ่าเครื่องจักรต่างๆ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เขาเจ้ามาเตรียมพร้อมทำถนนนี่ตั้งระเกะระกะอยู่ตลอดนะครับ แล้วตรงอยู่ข้อที่ถึงตลาดนะครับถึงตลาด
ตรงดับบนนี่
เทศบาลอุบลรัตน์น่ะ ตรงนั้นเขาเจ้าเฮ็ดฟุตบาทตรงกลางนะครับ
ไม่ตรงดับบนนี่
ตรงนั้นเลยนะครับ รู้สึกว่า อันตรายมากแล้วก็ที่ Winya ที่มาถ่ายเบิ่งบ่ว่าอย่างนะครับเพราะมันเกิดอุบัติเหตุดูมาก นะครับ ตั้งแต่เขาเจ้ามาเริ่มเฮ็ดนี่ เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับเนาะ บาดเจ็บสาหัสกันหลายเลยนะครับเพราะว่าบ่บ่ฮู้ผู้กับคนท้องที่ซ้ำเด้ครับเป็นนี่
โมเมโต
เพราะหนึ่งก็บ่เคยเข้ามาจักเที่ยแม่นบ่ บ่เคยได้เข้ามาจักเที่ย
โมเมโต
บาดพ่อเขามาปุ๊บเขาจะเฮ็ดถนนจ้าเอนะครับ ก็มีการนี่เห็นปะเห็นว่ามีป้ายบางสิมาครับพอแลนมาเร็วๆเนาะมาเจอป้ายหักออก หักออกมาเจอขั้นอยู่ ข้างๆกับเป้งเข้าไปนะครับ บานย้อนสอนกันเจอกันนี่ครับลักษณะแบบนี้เห็นป่ะพี่น้องเห็นปะ ขี่มาดีๆเขาจะไม่เห็นฟุตบาทใช่ไหมอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับเนี่ย เห็นปะ พี่น้องเห็นไหมครับ เฮ็ดเป็นเป็นฟุตบาทเป็นร่องกลางไหมครับเฮ็ดกออิฐบล็อกเอ่อเทคอนกรีตขึ้นมา เฮ็ดให้ถนนตรงนั้นแคบเลยนะครับ บาดมานี่เขาจะเฮ็ดหม่องยูเทิร์นรถหรือจังใดนี่บ่ทันเข้าใจนะครับนี่เห็นบ่ นะครับเนี่ยเบิ่งเด้อพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ อันตรายนะครับค่อนข้างอันตรายเลย Winya ก็เลยว่าป่ะจังใดก็ต้องแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบ เพราะว่าสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี นะครับหรือกับพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน บ่อยากให้เกิด ความเสียหายบ่อยากให้เกิดอุบัติเหตุกับพี่กับน้องนะครับเห็นว่าทางแยกตรงนี้ทางข้ามแยกเขาเกินบุรัตไปทางไปกับบางบางแสนสองนะครับเนาะเขาจะเสียแยกอยู่มองนี้เลย เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยสังเกตนะครับเนาะ เนี่ยเห็นว่าพี่น้อง เห็นว่าเป็นร่องเป็นร่องร่องคือว่าเป็นร่องกลาง ยกยกสูงขึ้นมาเท่ขึ้นมาครับเนี่ยตรงหน้าเทศบาลนะครับเด้อนี่ตรงหน้าเทศบาลตลาดอุบลรัตน์นี่นี่เห็นว่าเขาจะเสียเป็นเท่แบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย เท่เป็น เป็นร่องกลางเป็น เขาเอิ้นว่าเป็น ร่องกลางถนนน่ะเว้าซื่อๆนะครับนะเนี่ยเบิ่งดู เห็นปะ มันละอันตรายนะเกิดว่า เอฟ ซี เดินทางมาบ่รู้เรื่องย่ำขึ้นมาเร็วๆนะครับนะ จะเอเข้าไปนี่เรียบร้อยเลยครับมันเป็นปูนเขาเจ้าเทเป็นคอนกรีตนะครับเป็นเทคอนกรีตอย่างนั้นเลยนะครับเนาะ ครับเบิ่งโดยมีเจ้าหน้าที่เพิ่นออกตรวจงานอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันมันค่อนข้างเสี่ยงนะครับก็เห็นว่า มีอยู่ช่วงหมองแยกด้วยครับแยกตรงหน้าตลาดเทศบาลนั่นแหละพี่น้องตรงนั้นให้ระมัดระวังนิดนึงเด้อพี่น้อง ทาง เอฟ ซี เดินทางมาผ่านตัวเขื่อนอุบลรัตน์ ในช่วง เดือนมีนาเมษานี่นะครับ อันตรายนะครับ Winya ก็เลยสอบถามเขาจะว่าโครงการขยายถนนจากเขื่อนอุบลรัตน์ออกไป เชื่อมถนนมิตรภาพทางแยกตรงอำเภอน้ำพองนะครับตรงนั้น ตรงไฟแดงเขาเขาเจ้าสิสร้างยาวเลยนะครับเนาะ Winya ก็เลยว่า โครงการนี้ยาวนะครับคนที่สร้างยาวเลยล่ะ Winya ก็เลยสิติดตาม โครงการนี้ไปเรื่อยๆให้พี่น้องเบิ้งนะครับอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งเรื่อยๆว่าถนนนี้เขาเจ้าขยายถนน ขึ้นมาหลายส่ำใดไปถึงไซแล้วนะครับแล้วก็พี่น้องเดินทางมาเนี่ยให้ใช้ความระมัดระวัง นะครับใส่รถด้วยความระมัดระวังนะครับเนาะครับ นี่นะครับพี่น้อง ก็ให้ระมัดระวังกันหลายๆเลยไหม เครื่องมือต่างๆหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เขาเจ้าสิมาคือคือทอแม่นบ่ จังทอนี่ ทอบักใหญ่แม่นบ่ครับวางเกละกาอยู่จังซี่แม่นบ่ ก็ต้องเอารถเครนมาลง แม่นบ่ครับ ของเก่าเขาเจ้าก็มีพุ่นทางพุ่นที่เขาเจ้ารื้อไว้มันน้อยนะซะเมืองมันสิน้อยหรือจังใดหรือหรือเขาเจ้าสิวางใหม่แบบใดวางโครงการวางแผนงานแบบใดแม่นบ่ครับเนี่ย นะครับ เห็นบ่ครับ ก็เลยฝากฮอด เอฟ ซี หลายๆนะครับห่วงกันนะครับบอกตรงๆเลย เนี่ยครับรถใหญ่กำลังเฮ็ดงานทวนๆอยู่เห็นปะ นี่ยามกลางเว้นเฮาก็ยังโอเคมองเห็นอยู่แต่ว่าถ้าเกิดมื้อใดรถมันหลาย เฮาคาแต่เบิ่งหม้องนี่อยู่เห็นบ่ อาจสิเจอปัญหาเห็นบ่เนี่ยพี่น้องเนี่ยรถใหญ่เฮ็ดงานอยู่ท่อก็ว่างไปเรื่อยๆเห็นบ่ครับ เนี่ย ทางก็สิบีบลงน้อยๆเห็นบ่ครับทางก็สิบีบลงน้อยๆ นะครับบีบลงน้อยๆ เนี่ย กระชับลงน้อยๆเห็นบ่เนี่ย มา มองนี้นะครับมันก็เลยสิค่อนข้างเกิดอันตรายได้นะพี่น้องเนาะให้พี่น้องใส่ข้อระมัดระวังนิดนึง ตัวนี้แยกไปทางหนองบัวลำพูนะครับกับกับหมอกก่อสร้างคือกันนะครับเริ่มเริ่มจากมุมนี้คือกันเห็นบ่เนี่ยครับ เนี่ย เขาเจ้าเฮ็ดลักษณะแบบ อ่าเดี๋ยว Winya สิลงไปเบิ่งพี่น้องเนาะสิสิสิพาพี่น้องไปเบิ่ง กะงานหน้างานใกล้ๆนะครับสิเฮ็ดจังใดเขาเจ้าเฮ็ดจังใดเนาะไปเบิ่งใกล้ๆนะครับเนาะ ครับนี่ Winya ลงมานะครับลงมาเบิ่งก็คือรถที่แล่นมานี่ แล่นมาจาก อ่าทาง ตลาดเทศบาลนะครับลงมานี่ ถ้าตรงลงไปนี่นะครับตรงลงไปนี่ก็ไปเขื่อนอุบลรัตน์แม่นบ่ครับเนี่ยตรงมาเข้าเขื่อนอุบลรัตน์แม่นบ่ มาจากพุ่นสิเลี้ยวเข้าไปทาง อำเภอโนนสังครับเลี้ยวไปเรื่อยๆนะครับตรงนั้นเนาะแต่ว่าพี่น้องอย่าลืมว่าตรงเนี้ยที่เขาเจ้าสร้างใหม่ตรงนี้เห็นบ่ เนี่ยเขาเจ้าเทลักษณะแบบนี้พี่น้องเป็นคอนกรีต นะครับ นี่เห็นว่า เทคอนกรีตนะครับ ยางแข็งเลยครับ พี่น้องถ้าเกิดว่าเฮามาโดยความเร็วเนาะครับพี่น้องเอาลองเบิ่งตรง Winya ยืนอยู่นี่กับรถคันที่แล่นมาพี่น้องเห็นปะ รถคันที่แล่นมาตรงพอดีกับ Winya ยืนอยู่เลยนะครับเกิดมาเร็วๆนี่ เฮาบ่รู้โตนะครับพุ่งเข้ามาได้แล้วมาชนกับเบรีเออร์เลย ปูนพวกนี้เรียบร้อยนี่ครับเนาะ นี่ครับเนี่ย เขาเจ้าเฮ็ดลักษณะแบบนี้ สิเป็นโครงการอีหยังเขาเจ้าสักอย่างเนาะสิแค่ ความคิดของ Winya เนาะคือ Winya บ่ฮู้ข้อมูลนะครับ Winya เลยมาเบิ่งตรงนี้ว่า เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นร่องกลางเนาะสำหรับบ่ให้รถมาหักเลี้ยววนอยู่แถวนี้ มันสิเกิดอันตรายแม่นบ่ครับมันเป็นทางโค้งแม่นบ่ นะครับแบบนี้เลยเห็นบ่ นี่ครับยาวเข้าไปอ่า ถึงต้นจำสายใหญ่นะครับบ่บ่ถึงหน้าเขื่อนนะครับบ่มีอ่าบ่ในโครงการเขาเจ้าสิเฮ็ดต่อไปนะครับ เห็นบ่ นะครับ ลักษณะแบบนี้ นี่ครับเห็นปะ อนาคตข้างหน้าช่วงนี้อาจจะเป็นไฟแดงมีไฟแดงใดนะครับเนาะเห็นไหมครับ จราจรขณะนี้ไม่เห็นเห็นไหมฮะ รถที่ขึ้นไปก็ขึ้นไปรถเลี้ยวมาจากทางอำเภอโนนสังก็เลี้ยว แม่นบ่ รถที่ตรงลงไปเขื่อนก็ไปนะครับรถที่ขึ้นมาก็มาแม่นบ่เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะอันตรายตรงนี้นะครับเนาะ พอมีการก่อสร้างพร้อม เราก็ฝากฮอต เอฟ ซี ว่าให้เรามาระวังเรื่องความเร็วรถนิดนึงนะครับเนาะนี่ครับ อย่าเป็นห่วงกันนะครับเนาะ ครับผมอ่ะเดี๋ยวติดตามเบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดฮอดไสนะครับไปทางนี้เนาะ ครับ Winya ขึ้นรถต่อไปขี่นำไปเบิ่งนะครับว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดฮอดหม่องใด เขาเจ้าเทไว้เป็นลักษณะแบบนี้เขาเจ้าอาจสิมีการเอาดินมาลงก็ได้ปลูกดอกไม้แม่นบ่ครับ ปลูกดอกไม้นัก Winya คิดไว้นะปลูกดอกไม้ ดอกสวยๆงามๆนะคือแต่งให้ความสวยงามนะครับเนาะ เขาเจ้าก็เร่งให้ทำเร่งเฮ็ดอยู่ครับตรงร่องกลางตรงนี้นะ เพื่อว่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่อาจสิ ให้มันแล้วนะครับจราจรอาจสิเบาบางลงเห็นปะมาฮอดตรงนี้นะครับเนาะมาฮอดตรงอ่า ป้ายสัญลักษณ์ตรงที่ว่ามี คนข้ามถนนนะครับเนาะ ตรงนั้นแหละนะครับเนาะ ตรงมานี่ก็บ่มีแล้วนะครับเพราะว่า หันเข้ามานี่อาจสิเป็นเขตเขื่อนเขาเจ้าเกินไปใกล้เกินไปนะครับเนาะ เขาเจ้าก็สิเลยเอาแค่แค่ถึงจุดหมายตรงนั้นนะ ข้างหน้าเขาก็คือน้ำอ่าตรงเขาชมเขื่อนอุบลรัตน์นะครับข้างหน้าเห็นปะ นะครับบ่ฮอดอยู่ฮอดตรงป้ายนะครับ ครับ นี่นะเขาเจ้าก็ บอกเข้าอยู่ดอกครับป้ายถ้าเกิดว่าผู้บ่เคยมาแม่นว่ายังผู้เคยยังยังวิญญาณมาเห็นดูอยู่ แต่ว่า Winya ก็สิว่าสิบ่ทายเนาะตอนแรก พอเจออุบัติเหตุเข้าไปนะครับเจอเพราะว่า อ่าหมู่ Winya เพิ่นเป็นอ่าตำรวจอยู่นี่ล่ะเขื่อนอุบลรัตน์นี่ครับเป็น ผู้หมวดนะครับเพิ่นเป็นผู้หมวดอยู่นี่นะครับเพิ่นแจ้งข่าวให้ Winya ทราบ Winya ก็เลยอ่าไปขอทำคลิปตรงนี้ไปถ่ายคลิปตรงนี้เพื่อว่าให้ เอฟ ซี รับทราบกันหน้านะครับเนาะ ครับนี่เห็นไหมพี่น้องทางมาจากโน้นสั่งก็คือออกมาจากตรงซ้ายมือเฮานี่เห็นปะ เนี่ยที่รถมาจากพุ่นน่ะ เลี้ยวก็เลี้ยวผู้ตั้งตรงไปจัง Winya นี่เห็นปะครับตรงขึ้นมาผู้ลงไปพุ่นก็มีไหมครับอันตรายนี่ครับ เขาเจ้าก็สิเลยเฮ็ดแบบใดแน่จะได้อยู่นี่พุ่น Winya ว่าเอาไปเบิ่งใกล้ๆนี่ นะครับ นี่เห็นปะ เขาเจ้าถมทอ เอาดินมาเอาท่อเอาดินมาลงมาถม บดถนนก็สิขยายออกไปฮอดพุ่นนะครับเนาะ ฝั่งนั้นก็สิขยายออกไปฮอด ถึงต้นเสาไฟพุ่นนะครับเนาะ คิดเบิ่งแล้วก็โอ้ เห็นไหมครับเนี่ยเขาเจ้ายกขึ้นมาเรื่องพืชอยู่ นะครับ ก็มีการก่อสร้างแบบนี้มันก็ค่อนข้างอันตราย นะครับมีวัตถุ นะครับตกหล่นน้ำถนนเนี่ยอาจจะเป็นเศษเหล็กเศษแน่ๆนะครับระวังระวังนะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมครับ หิน หรือว่าเศษเหล็กเศษท่อพวกนี้ตกกลางถนนเกิดขี่รถมาเร็วมอไซค์นะครับนะ มือเสียหลักล้มไปกันจะไล่นะครับถือว่าค่อนข้างจะอันตรายเลย นะครับนี่ครับเนี่ยเบิ่งดูครับเห็นปะ ท่อว่างเลยเกละกะนะครับเด้อ หันผู้เคยมากก็สิมากก็สิปาดเข้าไปเลย <laughs> จอดบ่แม่นนี่ครับจอดบ่ได้คือเก่าเด้อครับเด้อนี่เห็นปะ มาฮอดตรงนี้แล้ว ตรงเนี้ยที่ Winya ว่านี่เขาเจ้าอ่าเฮ็ดเป็นเป็นฟุตบาทสุดอยู่ตัวนี้อาจจะมีโครงการต่อไปอีกบ่จังใดก็บ่ทันทราบนะครับเนาะ หม้องนี้ก็สิเลี้ยวเลยบ่ได้เด้พี่น้อง มาจะสิเข้าตลาดเลยบ่ได้เด้สิเข้าตลาดเทศบาลบ่ได้คือเก่าเลยนี่ครับ มาเห็นบ่ครับเนี่ย ครับบ่ได้คือเก่าเด้เขาเจ้ากันไว้แล้วนะครับเนาะ นี่มาเลี้ยวหม้องนี้เด้ครับ ตรงหม้องนี้เลยบาดนี้ หันเลี้ยวขวานี่เข้าไปทางอ่า อันเนี้ยทางบางแสนสองเลยนะครับเข้าตลาดไปทางนี้แล้วแม่นบ่ บาดนี้อาจจะเป็นไฟแดงตัวนี้หรืออาจจะเป็นลักษณะอย่างกับบ่ทันฮู้นะครับนะเดี๋ยวยายสิคอยมาติดตามให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับว่า ก็สิมามื้อนี้เพราะว่า ห่วงกันนะครับเกิดใส่รถใส่ถนนเมาเลยความเร็วนี่เห็นปะตอนนี้แล่นได้อยู่เลนเดียวเนี่ยตอนนี้ที่ Winya แล่นอยู่เดียวเห็นปะ เลนซ้ายสุดก็ไปจอดบ่ได้คือเก่าเลยนะครับรถมันเขาเจ้าเฮ็ดถนนบ่มันก็เลยจอดรถบ่ได้นะครับเนาะ เนี่ยเบิ่งดูครับ มันก็ลำบากอยู่ครับช่วงนี้เนาะจังได๋ก็ใส่ความระมัดระวังเรื่องมั่มกันเว้าซื่อนะครับซอยกันนะครับเนาะ อย่าคิดว่ากูรถกูแห้งกูไปมันบ่แม่นนะครับเด้อ เกิดบาดเจ็บมาหรือเป็นหยังมามันลำบากนะครับเสียหาย คนเฮานี่มันบ่ได้แข็งแกร่งคือเหล็กคือคือขางนะครับเนาะ โดนนิดเดียวก็เป็นเรื่องนะครับ นะครับเฮาต้องป้องกันไว้ก่อนก่อนมันสิเกิดเห็นบ่ครับเนี่ยเห็นบ่จังรถผลิตงานนี่ มันก็แคบจนว่าทางรถจะเบียดกันเลยนะครับรถจนมีหม่องวิ่งเลยเห็นบ่ นะครับขอแจ้งข่าว เอฟ ซี ทราบนะครับนะอะไรก็เป็นห่วงกันเห็นบ่ เนี่ยขยายมาตลอดนะครับเด้อถนนเด้อนี่เห็นบ่ ตั้งแต่หน้าธนาคารธกส เราไปออมสินไปนี่ครับเนาะเห็นบ่พี่น้อง เนี่ยนะครับเนาะ โอ้นะครับมาพี่น้องคือโครงการเขาเจ้าสิสิขยายยาวไปเลย พูดละขยายยาวไป ฮอดทางเขาเขื่อนอุบลรัตน์พุ่นนะครับทางไฟแดงแยกตรงถนนมิตรภาพ นะครับตรงอ่าอำเภอน้ำพองพุ่นละ นะครับ ยาวๆเลย สั่นละพี่น้องก็บ่มีหยังหลายความรู้สึกก็อยากจะ อ่ามาแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ทราบนะครับเนาะ ครับ ยากก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ หนวดยาวเบิดพี่น้องบ่ได้โกนหนวด บ่สบายนะครับก็ยังบ่หายดีพี่น้อง ที่มาตอนนี้ก็ <laughs> มาตอนนี้ก็ว่ามาอย่างดอกอยากมาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งเพราะ เกิดพี่น้อง ขึ้นมาช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยสิฮอดนี่แฮ่งสิลำบากหรือพี่น้อง อ่าเห็นว่าบ้านเจ้าของผ่านไปนี่ล่ะขับเร็วๆได้ขับเร็วๆได้นะครับมาอย่างเร็วก็สิเกิดอันตรายได้นะครับเนาะ จังไดก็ฝากนะครับช่วงนี้ระยะนี้ ช่วงวันที่ยี่สิบสี่ มีนา หกห้า ไปเรื่อยๆเนี่ยครับตลอดไปพุ่นละครับจนถนนก็จะสีแล้วพุ่นละถ้าพี่น้องเดินทางผ่านเข้ามาเขื่อนอุบลรัตน์จะไปเมือง หนองบัวลำพูไปทางอำเภอโนนสังนี่ก็ให้ระมัดระวังนะครับเนาะ ครับอ่ะผมมีอย่างไรคลิปหน้า เฮาจะเจอกันแบบใดในเรื่องเล่าอหยัง หรือสิมี พาไปเที่ยวหม่องใด หรือสิอาจสิคุยกันหยังก็ได้เพราะสุขภาพแข็งแรง อ่าสุขภาพ Winya บ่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 แข็งแรงนะครับขับรถไกลๆอาจสิสิบ่ได้นะครับเนาะเพราะว่ามัน ร่างกายบ่ดีเป็นไข้แห้งมากพี่น้องบอกตรงเลย เวย Winya ขอบอกพี่น้องนิดนึงนะเฮาเป็นไข้เนี่ยเฮาฝากไปหาหมอเลย ผมบอกให้นะเป็นไข้ไปเลยครับอย่าสิรอรอให้ไข้แห้งไข้แห้งแล้วโอ้ยสุดยอด มันสิตายนะคนมันสิตายนะครับนะครับสวัสดีครับ
ให้ไผเพิ่นก็ฮู้แล้วว่าให้ไปหาหมอ